nine oh one Shelby Drive, look alive, look alive. Niggas came up on this side, now they on the other side. Oh well, fuck them, dog. We gon' see how hard they ride. I get racks to go outside, and I split it with the guys. We up on the other side, niggas acting like we tied. I been gone since like July, niggas acting like I died. They won't be expecting shit when Capo go to slide. Cause I told them that we put that shit behind us, but I lied. Hey. Hey, look who I'm around, man. If I fucked up, I'ma be downtown, man. Full flow down, man. That's if I get caught, man.
บี้โอเคหรือเปล่า เราว่ากลับดีกว่าไหม
ทำไมพี่เขาทำแบบนี้กับเราอ่ะ เราไม่เข้าใจเลย เราก็ไม่รู้ว่าเราผิดตรงไหน พี่เขาก็บอกเราตลอดว่าเขารักเรา แต่ทำไมเขาทำแบบนี้ เราไม่เข้าใจเลยจริงๆอะโน่ว่าเราผิดอะไร
ไอโน่ ไปดูบี้ก่อนไป
บี้ กลับเข้าไปข้างในก่อนไหม ฝนมันตกหนักมากเลยนะ
ทำไมพี่เขาทำแบบนี้กับเราอะเราไม่เข้าใจเราผิดอะไรอะโน่
เธอไม่ได้ผิดอะไรเลยนะบี้ อย่าโทษตัวเองแบบนั้นสิ พี่เขาเองต่างหากที่เป็นคนผิด อย่าโทษตัวเองเลยนะ
เรามันโง่เองแหละ ที่ปล่อยให้พวกเขามาปั่นหัวเราแบบเนี้ย เราอุตส่าห์เชื่อใจ และเราก็รักพี่ทิมมาก แต่ดูพี่เขาทำกับเราสิ
เอางี้ บี้ไปพักบ้านเราก่อน นะ ฝนมันตกหนักมากเลยบี้ ไปที่บ้านเราก่อน เราค่อยคิดว่าจะเอาไง
อืม โอเค
ไปอาบน้ำก่อนเถอะบี้ เดี๋ยวเราเอาเสื้อผ้าให้ บี้ก็ไปอาบน้ำหน้าห้องเรานะ ส่วนเราไปอาบห้องไทก้า
อืมโน่ขอโทษที่ขัดจังหวะนะ แต่ว่าเสื้อผ้าที่นายเตรียมไว้ให้เราอยู่ตรงไหนหรอ เราไม่เห็นมันวางไว้เลยอะ
เราวางไว้บนเตียงนะบี้ ลองหาดูดีๆก่อน ถ้าบี้หาไม่เจอน่าจะอยู่ใต้ผ้าห่มนะ
อ๋อโอเค เราว่าเราเจอแล้วแหละ
แล้วบี้อยากกินอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราสั่งให้ หรือว่าบี้จะนอนเลย
เราขอนอนเลยละกันนะ เรารู้สึกเราปวดตานิดหน่อยอะโน่ยังไม่นอนอีกเหรอ นี่มันก็จะตีห้าแล้วนะ
เรายังไม่ค่อยง่วงเลยอะบี้
คือเราอยากจะบอกว่าเราหิวอ่ะโน่ช่วยหาอะไรให้เรากินหน่อยได้ไหมอ่ะ ปวดท้องมากเลย
ได้ครับ แล้วบี้อยากกินอะไรอะเดี๋ยวเราไปทำให้ หรือจะเอาเป็นอาหารเช้าปกติ
โน่ทำอะไรมาเราก็กินได้ทั้งหมดนั่นแหละตอนเนี้ยคือเราหิวมากเลย เอาอะไรที่ง่ายๆก็ได้
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราลงไปทำอาหารให้นะ บี้ก็ตามมาละกัน
Mogarish Brino. Omfra Palashirsha.
กลิ่นหอมมากเลยอะโน่ รสชาติก็อร่อย อืม
Jabin Ponsip. Grasha Sapuma. Yasinarp. Amsoon Bafatamoy. Rebalfa Yes.
อืม โน่ วันนี้ว่างไหม วันนี้นายจะเล่นเกมหรือว่าจะออกไปไหนหรือเปล่า พอดีว่าเราอยากจะชวนนายออกไปข้างนอกอะ
อืมจริงๆวันนี้เรามีนัดลงแรงกับเพื่อนนะแต่ว่าถ้าบี้อยากจะออกไปข้างนอกเราออกไปเป็นเพื่อนได้
โอเค งั้นช่วงสิบโมงนะโน่ นายก็ขึ้นไปนอนก่อน เดี๋ยวเราไปโทรหาพี่สาวให้พี่สาวเอาชุดมาให้
โอเคครับงั้นถ้าบี้มีอะไรก็ขึ้นไปเรียกเราได้ตลอดเลยนะ
ฮัลโหลพี่เจส เออบี้มีเรื่องรบกวนหน่อยอ่ะ พี่ช่วยเอาเสื้อผ้ามาให้บี้สักชุดหนึ่งได้ไหม
ฮัลโหล อืม แล้วตอนนี้แกอยู่ไหนเนี่ย เมื่อคืนก็หายไปเลยนะ พี่เป็นห่วงนะบี้ ทำไมทำอะไรไม่เห็นบอกเลย
ขอโทษนะพี่เจส แต่เมื่อคืนบี้ยังไม่พร้อมที่จะเล่าให้ใครฟังอ่ะ ตอนนี้บี้อยู่บ้านโน่นะ พี่เจสเอาเสื้อผ้ามาให้บี้หน่อยละกัน
อืมอืมงั้นเดี๋ยวพี่ขับรถเอาไปให้ละกันนะบี้
ขอบคุณค่ะ ทำไมพี่เจสมาไวจังอะคะ รถไม่ติดหรอวันนี้
ก็ติดนิดนึงนะ แต่ว่าพี่มาทางลัดอะบี้ แล้วสรุปแกเป็นไงบ้างเนี่ย เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น
บี้คิดว่าพี่ทิมเขาน่าจะแอบคบกับพี่มินาพี่ บี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
พี่ก็พอรู้เรื่องมาอยู่บ้าง แล้วแกจะเอายังไงอะจะไปเคลียร์กับทิมไหม หรือว่าแกจะเลิก
บี้คิดว่าบี้จะเลิกนะพี่เจส บี้ไม่อยากเสียใจอีกแล้วอะไม่อยากให้พี่ทิมมาหลอกบี้ด้วย
ตามใจแกละกัน ยังไงพี่ก็อยู่ข้างแกเสมอนะ เออ งั้นเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปหาไทก้าก่อนนะ แกจะไปไหนปะเนี่ย ให้ฉันเอาชุดมาให้
บี้จะออกไปข้างนอกกับโน่ค่ะ
โอเค งั้นพี่ขึ้นไปหาไทก้าก่อนละกันนะ
พี่เจดกลับไปแล้วเหรอบี้ แล้วบี้โดนบ่นอะไรไหมเนี่ยมานอนบ้านเรา
อืม ก็บ่นนิดหน่อยแหละ แต่ก็รู้นะว่าพี่เขาเป็นห่วงอะ
อืมงั้นก็ดีแล้วแหละงั้นบี้ไปอาบน้ำเถอะเราจะได้ออกไปข้างนอกกัน
อืม โอเค อ้ออีกอย่างหนึ่งเราเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าโน่สักเหมือนกัน <laughs> เอาล่ะ ยังไงก็แล้วแต่เราไปอาบน้ำก่อนละกันนะ เดี๋ยวเราลงมา
โอเคครับ
โน่มาแล้ว รอนานหรือเปล่า
ไม่นานครับแต่ว่าวันนี้บี้แต่งตัวน่ารักจังเลย
บ้า นี่ถ้าไม่ติดว่าเราเป็นเพื่อนกันนี่ บี้คิดว่าโน่จีบบี้แล้วเนี่ย ชมเราตลอดเลย <laughs> เราเขินไปหมดแล้วเนี่ย
เราก็รอบี้โสดอยู่นี่ไงถ้าบี้โสดนะโนก็จีบบี้นั่นแหละ
ฮะ